ฤกษ์งามยามดีวันนี้ถือโอกาสในการแบบว่าเช็คแมงมุมก็สังเกตได้ว่าสีเริ่มเข้มแล้ว เราก็เลยทำการเริ่มคัดแยกเด็กๆ โดยการเจาะรูกล่องเล็กๆนะครับหรือว่าถ้วยน้ำจิ้มไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนเราก็ใช้เข็มนะครับ เจาะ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 รูให้แบบว่าพุนๆหน่อยเพราะว่าเพื่อจะได้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ก็จะเติม peat moss เข้าไปแล้วก็ใส่ น้ำนะครับเพื่อเพิ่มความชื้นนะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำจะต้องพักด้วยเพื่อป้องกัน คลอรีนหรือว่าสารเคมีนั่นเองเพราะว่าเหมือนที่เราบอกนะครับว่าพวกแมงมุมเนี่ยจะค่อนข้างไวต่อสารเคมี ก็เลยต้องใช้น้ำที่ผ่านการพักไว้ก่อนนะครับ นี่เลยเราก็จะแยกกล่องละหนึ่งตัวนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นบึ้งน้ำตาลชุดแรกที่เราแบบว่าอนุบาลไว้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราที่แบบว่าเกิดจากการแบบว่าผสมเองอะไรแบบนี้ เออมันก็ได้อยู่นะทุกคนก็ไม่ได้ยากมากและก็ไม่ได้ง่ายมาก แต่สรุปแล้วโดยรวมก็ลำบากลำบนเขาไปหมดเลยทุกคนก็คือแบบถามคนนั้นทีถามคนนี้ทีน้องฮันเตอร์ทีอายอยทีใครเอ่ยแบบว่าเยอะมากหาข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับหรือว่าถามจากพวกพี่ๆที่เขาแบบว่าเพาะกันอยู่แล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเนี่ยเราใช้ช้อนตักเอาตอนแรกเราใช้ process ในการแบบว่าคีบเด็กๆแต่ว่ากลัวแตกมากก็เลยแบบว่าเอ้ย พี่ข้างร้านเลยแนะนำว่าเอ้ยลองใช้ช้อนตักสิเหมือนรอบที่แล้วแหละทุกคนก็ใช้ช้อนตักก็ง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนอ่าทุกคนจะสังเกตได้ว่าสีของน้องเนี่ยยังไม่สม่ำเสมอเพราะจะมีบางตัวเนี่ยที่กำลังอ่าสียังมีความเหลืองอยู่ยังไม่มีความเข้มอาจจะต้องรออีกสักหนึ่งสัปดาห์นะครับให้น้องได้ลอกคราบอีกสักคราบหนึ่งแล้วค่อยให้อาหารอาหารที่เราให้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องให้อะไรใครที่แบบว่าสามารถแนะนำได้สามารถพูดคุยหรือว่าสามารถสอนเราได้เลยนะทุกคนตอนนี้ก็คือนั่งทำยังไม่เสร็จนะดึกดื่นค่ำคืนไม่รู้เธอไป อ่าไปนอนที่ไหนอ่ะนอนที่ร้านนี้เลยละกัน <laughs> นี่เลยทุกคนเราก็จะแบบมีเติมน้ำเติม peat moss ใส่น้องลงไปแบบนี้ ทำทุกวันทำทั้งวันทั้งคืนให้มันจบไปแล้วขอโชว์หน้าโชว์ตาพ่อค้าหน่อยจะได้ไหมสักหนึ่งแมตช์อ่านี่ละนี่ละนี่ละนี่ก็เป็นไงล่ะดูเป็นการเป็นงานดูเป็นดูเอาเรื่องเอาราวอยู่นี่เลยนี่เลยก็คือแบบว่าแมงมุมที่เราได้ก็พอประมาณเลยทุกคนก็ได้เยอะพอสมควรนะทุกคนเนี่ย ตอนแรกอ่ะเราคิดว่าชุดนี้เป็นชุดที่ได้น้อยที่สุดนะทุกคนแต่ว่า ก็เยอะอยู่ไม่น้อยเลยนะทุกคนอันนี้ขนาดไข่จากแม่ประมาณไซส์ประมาณแบบว่าสามนิ้วนิดๆเองประมาณเกือบสี่นิ้วแต่ว่ายังไม่ถึงนี่เลยเราเราก็เติมไปเรื่อยๆหลังจากที่เราเริ่มแพ็คเสร็จแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จหรอกเพราะยังเหลืออีกชุดหนึ่งทุกคนก็ได้ประมาณคร่าวๆนะครับที่เรานับอยู่เนาะก็มีประมาณแบบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบตัวโดยประมาณก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคน